สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแรมพาพี่น้องมาลุยตลาดอเมริกาเด้อค่ะ มาเบิ่งผักอเมริกาว่าสิมีผักหยังแหน่เนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีบ่มีผักไทยแน่นอนค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งค่ะ จินนี่ come here นู่นนี่นี่นี่ค่ะ
Girl, stop playing. Get up.
นี่เขาส่วนส่วนมากเขาเขามีแต่ผักสำเร็จรูปเนาะค่ะเนี่ย ผักสำเร็จรูปบรอกโคลีก็เฮ็ดใส่เบิดอเมริกานี่มักสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง มีแต่อาหารอ่าผักอะผักสำเร็จรูปใส่ถุงแพ็คๆไว้เรียบร้อย
Stop. Yeah, that's a good girl.
อ๋อ thank you
Not a good girl.
นี่
Don't do that.
เห็นบ่คะอ้าว walking walking
Come on.
อ่ะ daddy daddy mommy taking over.
Call Daddy.
เห็นบ่คะ ตลาดอเมริกาพี่น้อง มีแต่ผักสำเร็จ เนี่ยผักสลัด
Where you going?
นี่สำหรับอ่าคลุกสลัดเด้อค่ะนี่เขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วผักอ่ากินกับสลัด
<laughs> What's Ginny doing?
เฮ็ด
She crazy. Ginny,
พาพี่น้องมาชมตลาด
stop.
อเมริกาเบิ่งนี่เห็นบ่คะผักเขาก็เฮ็ดใส่ใส่แพ็คอย่างดีแล้วค่ะนี่เพิ่นแพ็คอย่างดี
Stop it. Ginny. Mm. Mm.
เห็ด
Stop.
เห็ดอเมริกาพี่น้อง ตลาดอเมริกามีแต่เห็ดแบบนี้เด้อค่ะ เนี่ย มันสิบ่มีเห็ดเห็ดคือบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เห็ดอเมริกา
You be good.
เบิ่งนะพี่น้องเห็ดอเมริกา
You're gonna get hit by a car.
พาวเขา
Stop it.
เป็นพาวพาวละสองเหรียญมีแต่เห็ดอเมริกาพี่น้อง เห็ดเขาไปใส่หยังบ่คะใส่ใส่พวกบาร์บีคิว พวกเห็ดเขาค่ะ อืมนี่เห็นบ่คะอันนี้คืออันอันนี้คือตลาดอเมริกาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสิบ่มีผักไทยปานใดผักไทยก็กะหล่ำก็มีคือกันพี่น้องกะหล่ำมีกาอันนี้บรอกโคลีก็คือกันอยู่ อันนี้คือตลาดอเมริกาเด้อค่ะเด้อ
The no chemical.
อืม
All these got chemical. That
เห็นบ่
organic.
สำเร็จรูปเบิดเลยค่ะพี่น้อง
Ginny ran off.
นี่พี่น้อง มาเทื่อแรกยายแรมงง ตลาดอเมริกาผักขึ้นฉ่ายมีแต่มีแต่ต้นมันพี่น้อง มีแต่ต้นมันผักขึ้นฉ่ายอเมริกาของเราก็มีแต่ใบเนาะ อันนี้อเมริกามีแต่ต้น เขากินแต่ต้นมันพี่น้องต้นใหญ่ อืม ให้เบิ่งแต่ผักอย่างเดียวแล้วค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็หลายหลายฝรั่งกินแต่หน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง ต้นหอมเขาก็มีอยู่ ต้นหอมมีอยู่ นี่คือตลาดอเมริกาเนาะค่ะเนาะ
Stay with mommy. Please. Please. Daddy, cat.
กะหล่ำสีม่วง ลูกอันนี้ยายแรมกินบ่เป็นพี่น้อง คือกะหล่ำน้อยนี่ กินบ่เป็น
What? No what?
โอ้ย ดูนี่ ต้นหอมเขาก็จั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง อา อันนี้ยายแรมก็กินบ่เป็นค่ะ ผักอเมริกา
Mommy don't
เขาเรียกว่า ผักโคลี เนี่ยผักโคลีผักโคลี
Daddy.
จักเฮ็ดจั่งใดกิน เห็นบ่คะ อืม ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ตลาดอเมริกาเนาะ โอ้ ค่ะ ยายแรมพาเบิ่งรอบๆเลยค่ะ เบิ่งรอบๆ อืม เนี่ยค่ะ ตลาดอเมริกาสิบ่มีผักไทยแล้วค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ ยายแรมพาพี่น้องมาชมตลาดไทยซื่อๆค่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ